ถือว่าเป็นโอกาสเป็นนิมิตหมายนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้ทำบุญร่วมกฐินนะครับจากทางกัลยาณมิตร ของทาง คุณมโนชศรีเกิดนะครับ พร้อมคณะของท่านได้นำ ปัจจัยจากกัลยาณมิตรซึ่งเป็นทางกรุงเทพมาร่วมบุญในวันนี้ ขอท่านได้มีสุขภาพที่ดีเนาะคิดค่า ร่ำรวยไปทางหน้านะครับอยู่ดีมีสุข เสร็จแล้วท่านใดสะดวกจะเข้าไปทางในศาลาการประเรียนเรียนเชิญได้เนอครับ จะได้ไปไหว้ภาษาทางในร่วมพิธีทางศาสนาทางในปุ่นหรือท่านบ่สะดวกจะอยู่ตั้งนอก ปื้นเต้นปื้นต้นไม้ต้นตอกตั้งใดใดหมดนะครับ สำหรับโรงทานครับผมแจ้งคำว่าฮือตังชรบดูแลก่อน นะดูแลไปฮือเป็น ผู้นะครับ ทางท่านพระสงฆ์เจ้าอนุโมทนาบุญเสร็จพิธีแล้วเปิดได้เลย เปิดได้เลยนะครับตอนนี้บ่เปิดเตื้อ คือเรียบร้อยหมดนะครับ โปรยทานโปรยไปนะครับโปรยไปเนาะเป็นความตั้งใจของเจ้าภาพครับทำบุญทำทาน เสร็จแล้วบริวารกฐินเข้าได้ศาลากันประเรียนเลยเนอครับเดี๋ยวผมจะโอนสายไปทางฝ่าย พิธีกรของสงฆ์ทั้งในปุ่นครับทำหน้าที่ของท่านได้ต่อไป ครับขอบคุณครับทางปหลวงศรีวิชัยครับโอ้ครับดูแลสุดยอด <laughs> ดูแลสุดยอดครับขอบคุณครับ เอาครับการเวียนรอบอุโบสถ3รอบครบแล้วนะครับครบละเรียนเชิญท่านเข้าไปทางในศาลาเนาะสะดวกในศาลากันประเรียนพุ่นเลยเนอ ทางในพุ่นจะเข้าสู่พิธีเกี่ยวกับการ ทำพิธีถวายนะครับกฐินต่อไปครับ บริวารถ้าว่าเสร็จแล้ว โค้งแถมรอบหนึ่งเนาะพี่น้องแถมรอบหนึ่งนะครับรอบสุดท้ายละ3รอบเนี่ยรอบสุดท้ายแล้ว
เข้าไปแล้วเนาะ
ขอบคุณนะครับเจ้าภาพโรงทานนางสาวกรพินเมืองอินนายถวินชัยเนตร น้ำเสาวรสน้ำอ้อยสดเนาะ150 ขวด นางสีจันทร์ยังซุปซุปขนมปังพึ่งน้อย150ห่อ นาง นางเจรมาศอนุสถิตวัฒนาขนมปัง100ห่อนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาตั้งโรงทานในวันนี้ พี่น้องใจเย็นๆเด้อครับใจเย็นๆคุณหนุ่มคุณสาวลูกๆหลานๆสำหรับโรงทานใจเย็นๆครับเดี๋ยวเปิดหมดนะรอเฮอทุกอย่างเรียบร้อยก่อน วันนี้เขาอิ่มบุญแล้วก็จะอิ่มต้องด้วยกันเนาะอิ่มบุญแล้วก็อิ่มต้อง ครับถือว่าเป็นนิมิตหมายเป็นโอกาสดีๆมากๆนะครับที่นานทีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเราร่วมบุญกัน ครับอิ่มอกอิ่มใจพี่น้องขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมช่วยกันเน้อ ครับท่านที่มีจิตศรัทธาจะร่วมบริจาคก็เชิญได้นะครับที่หน้ากองบริการ ครับ ได้ทุกเวลาเนาะถึงแม้ว่าต้นกฐินเขาจะได้นำไปแห่เข้าในศาลาก็บ่เป็นหยังปัจจัยเดียวจะได้เป็นนำไปร่วมสมทบ ได้เลยนะครับได้ ขอบคุณครับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อแม่พี่น้องทุกบาททุกสตางค์เน้อครับมาร่วมทำบุญ ปัจจัยถึงหมดถึงหมดเนี่ยเขาจะได้ไปสร้างหอฉันสีเกิดกับพี่น้องหันนี่สร้างล่างนั้นนะครับโครงหลังคาแล้วละเนาะแต่ส่วนอื่นเขายังบ่แล้วเตื้อก็ขอบคุณนะครับปัจจัยทุกบาททุกสตางค์เขาจะได้นำไปสร้าง เพื่อที่จะได้ถวายไว้เป็นถาวรวัตถุ ครับไว้กับวัดพระธาตุม่อนศิลาอาสน์ในโอกาสข้างหน้าต่อไปแถม
ไม่มีแล้วนี่มีข้างในแล้วข้างในไม่มีใครถ่ายแล้ว
เชิญนะครับท่านที่สะดวกจะไปในศาลาบุญเชิญเนอ
ฮะ
เอาไปแถวบุญได้เลยหรือว่าท่านจะสะดวกอยู่ข้างนอกก็ได้เหมือนกัน
รองเท้า
นะครับได้เหมือนกัน
กะแล้วเลยใส่
หาที่นั่งให้สะดวกสบาย
มาเก็บไว้ก่อน
น้ำดื่มบริการได้เลยตลอดนะครับน้ำดื่มบริการได้ตลอดเป็นกาแฟได้เลย เป็นขนมนมเนยเป็นอาหารทุกอย่างครับเปิดเตือชรบช่วยกันดูแลกันเนอ แต่ในงานนี้นะครับที่จะเปิดโอกาส อนุโมทนาได้บุญร่วมกันแล้วเราก็จะเปิดเลยนะครับสำหรับท่านไหนผู้ถ้าว่าของที่นี้ท่านศาสนา
สวัสดีครับ
ที่ครูบาพระพุทธเจ้าจะได้มาร่วมได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสเป็นนิมิตหมายนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้ทำบุญร่วมกฐินนะครับจากทางกัลยาณมิตร ของทาง คุณมโนชศรีเกิดนะครับ พร้อมคณะของท่านได้นำ ปัจจัยจากกัลยาณมิตรซึ่งเป็นทางกรุงเทพมาร่วมบุญในวันนี้ ขอท่านได้มีสุขภาพที่ดีเนาะคิดค่า ร่ำรวยไปทางหน้านะครับอยู่ดีมีสุข เสร็จแล้วท่านใดสะดวกจะเข้าไปทางในศาลาการเปรียญ เรียนเชิญได้เน้อครับ จะได้ไปไหว้ภาษาทางใน ร่วมพิธีทางศาสนาทางในปุ้น หรือท่านบ่สะดวกจะอยู่ทางนอก ปื้นเต็นท์ ปื้นต้นไม้ต้นตอกทางใดได้หมดนะครับ สำหรับโรงทานครับ ผมแจ้งกำว่าหื้อตาง ชรบ. ดูแลก่อนนะ ดูแลไปหื้อเป๋นปู๊นนะครับ ตางท่าน